เมื่อวานทีมล่าความจริงนะคะเปิดโครงการประชารัฐหมู่บ้านละ สองแสน ไปแล้ว วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งโครงการค่ะ เป็นโครงการที่รัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าสู่ท้องถิ่น ให้หมู่บ้านละ ห้าแสน แต่ปรากฏว่าแต่ละหมู่บ้านที่จะได้เงินก้อนนี้ไปไม่ใช่ง่ายนะคุณสุภวรรณ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีบางหมู่บ้านไม่ได้เงินด้วยนะคะคำถามก็คือหมู่บ้านที่ได้เงินไป
ค่ะ
ห้าแสน บาทเอาไปทำอะไร และบางหมู่บ้านที่ไม่ได้เงินนั้นมีจุดอ่อนตรงไหนนะคะ หาคำตอบรายงานชิ้นนี้ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านเป็นเหมือนศูนย์กลางกระจายเงินจากรัฐบาลในโครงการต่างๆ โดยการบริหารจัดการกันภายใน และหลายครั้งภายใต้ความไว้ใจคุ้นเคยเชื่อใจกัน ทำให้การบริหารจัดการล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ ล่าสุดโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนเงินทุนให้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก กองทุน หมู่บ้านละ ห้าแสน บาท อนุมัติแล้ว หกหมื่นห้าพัน กองทุน แต่ยังมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือราว ห้าพันแปดร้อย หมู่บ้านที่มีสถานะวิกฤต ไม่สามารถได้รับเงินสนับสนุน และอีกประมาณ เก้าพัน หมู่บ้าน ต้องทำแผนฟื้นฟูให้ผ่านก่อนนที ขลิบทองผู้อำนวยการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เล่าให้ทีมข่าวล่าความจริงฟังว่าใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่กองทุนมีปัญหามากที่สุด และตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกือบ หกพัน หมู่บ้านไม่ถึงฝัน คือคณะกรรมการกองทุน
กองทุนที่มีปัญหาเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นกองทุนในเมืองมากกว่ากองทุนในชนบท เหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆว่าใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยจังหวัดที่มีปัญหามากที่สุดของกองทุนก็คือกรุงเทพมหานคร เขตพื้นที่ที่มีปัญหาในการบริหารจัดการกองทุนทั้งหมดจะเป็นเขตเมืองมากกว่าเขตชนบท และข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีปัญหาเนี่ยมันเป็นไปตามบุคคล กรรมการกองทุนมีวาระ วาระละสองปีมีการเลือกดำเนินการใหม่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คำตอบแน่นอนแล้วกองทุนไหนดีเนี่ยจะดีตลอด กองทุนไหนแย่จะแย่ตลอด เนื่องจากความเป็นชาวบ้านวิถีชาวบ้าน การกู้ยืมเงินบางทีก็ไม่ต้องทำสัญญา หรือการผ่อนชำระบางทีก็เชื่อเกียรติซึ่งกันและกัน เอาเงินมาชำระคืนเป็นงวดเนี่ยก็ฝากไว้กับเหรัญญิก เหรัญญิกรับเงินมาเป็นก้อน สองแสน สามแสน สี่แสน อาจจะเผลอเลอเอาเงินนั้นไปใช้ก่อนเพื่อแก้ปัญหา ถึงเวลาเข้าเงินกลับคืนมาไม่มี ก็กลายเป็นปัญหาหนี้เสียเกิดขึ้น
ซึ่งกลุ่มนี้จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการ ห้าแสน บาทต่อหมู่บ้านในครั้งแรกได้ เพราะสิ้นสุดโครงการเดือนกันยายนนี้ ขณะเดียวกันต้องเร่งร่างแผนฟื้นฟูเพื่อปรับปรุงการบริหารจัดการกองทุน เพราะเป็นไปได้ว่าจะเสนอรัฐบาลให้ขยายเวลา โดยหมู่บ้านที่ต้องร่างแผนฟื้นฟู จะต้องใช้ปัญหาเป็นตัวตั้ง และแก้ไขเป็นรายหมู่บ้าน เจาะเป็นรายกองทุน เพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุและประเมินผล จนกว่าจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าสามารถยืนได้ด้วยตนเอง โดยเฉพาะการล้างปัญหาหนี้เสียในกองทุนแต่อีกด้านหนึ่งกองทุนที่รัฐบาลไฟเขียวให้นำงบประมาณ ห้าแสน บาทไปดำเนินโครงการได้ ก็จะต้องเลือกที่สามารถสร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชน ทำให้กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน หมู่บ้านเลือกเสนอโครงการร้านค้าชุมชนประชารัฐ กองทุนหมู่บ้านค่ะถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะที่รัฐบาลเลือกที่จะใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนโครงการอัดฉีดเม็ดเงิน ห้าแสน บาทต่อหมู่บ้านหลายแห่งเลือกที่จะทำร้านค้าชุมชนเพราะมองเห็นว่าสามารถสร้างรายได้และสร้างเงินหมุนเวียนให้กับหมู่บ้านได้ หนึ่งในนั้นคือกองทุนหมู่บ้านคลองบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีสมหมายนินศรีนวลรองประธานกทบคูบางหลวงบอกว่าร้านค้าชุมชนประชารัฐนอกจากจะทำให้มีรายได้เกิดขึ้นยังเป็นการลดรายจ่ายของคนในหมู่บ้านในช่วงแรกจะให้ลูกบ้านที่อาสาสมัครมาดูแลจัดการบริหารร้านและระบบบัญชีซึ่งขายสินค้าส่วนใหญ่เน้นความต้องการของชุมชนเช่นสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าเกษตร
เราจะต้องมีการประชาคมอีกครั้งหนึ่งสำหรับคณะกรรมการว่า ของที่เราจะเอามาจำหน่ายเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ใครจะเป็นคนเข้ามาทำบัญชีตรงนี้ ใครมีลูกหลานหรือว่ามีคนที่สนใจที่จะทำในค่าตอบแทนเท่านี้นะอะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็คงจะมีค่าตอบแทนไม่มาก เพราะว่ามันเป็นมันเป็นของชุมชนเนาะเราก็ต้องเข้าใจว่าของชุมชนเนี่ยคือต้องการให้ คนในหมู่บ้านเนี่ยอยู่ดีมีสุขโดยที่ ค่าใช้จ่ายน้อยลดลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีของการดำเนินโครงการกองทุนหมู่บ้านหลายกองทุนประสบความสำเร็จแต่อีกหลายกองทุนล้มเหลวดังนั้นบทเรียนที่รัฐบาลเคยเห็นเม็ดเงินจมหายไปทำให้การอัดฉีดโครงการสนับสนุนเงินทุนให้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองหมู่บ้านละ ห้าแสน บาทนี้จะต้องแบ่งกลุ่มให้ชัดเจนว่าหมู่บ้านใดควรได้หรือไม่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหนี้เน่าหนี้เสียซ้ำซากที่สำคัญคือการให้แต่ละชุมชนเลือกทำโครงการที่สร้างรายได้และมีเงินทุนหมุนเวียนเกิดขึ้นแต่อย่างที่กล่าวไปตัวแปรสำคัญคือคณะกรรมการหมู่บ้านที่ลูกบ้านต้องใช้ระบบการจัดการมากกว่าระบบเกรงใจเข้าว่าก็จะทำให้โครงการประสบผลมากขึ้นทีมล่าความจริงรายงาน